บัดนี้นะ เรวันตาน้อย ก่อยพาที่แถลงกล่าว กิจกสันโออาวถึงความจนเข้าบีบคั้นตันตื้นอยู่วังคอม ชาติที่นอนหินแก้วบ่สมพลอยอันสูงค่า แนวไก่ป่าแล่นเข้าบ้านบ่มีมือว่าสิขัน อันว่าแนววังน้ำจันทน์บ่สมหมู่ กุนสลูดอกพอเอ้ย โสสิเอาพายสารลวงลงกะคงแยม เฮาเป็นแพพื้นปูดำมาโกฝ่ายเส้นใหญ่ห่มเข้าเมืองศรีวิไล ย่านคนหัวย่อเย้ย ยามนาดาประจาน ซุมจัณฑาลกวนบ้านอยู่ตามป่าริมดง สิไปลงสังฆกรรมร่วมพวกพราหมณ์จั่งใดได้ เพิ่นเป็นไม้เฮาเป็นฝ้าย ต่ำเป็นผืนลาแพรลายเอ้ย บ่เป็นกาวกับพ่อไง ไหมกะอยู่แต่ส่วนไหม ฝ้ายกะอยู่แต่ส่วนฝ้าย อย่าไปเกี่ยวดอกเกี่ยวไหม ไหมกะฮู้ว่าไหม อย่าไปห่วมซุมหินอีพ่อเอ้ย มันสิเป็นคือดิน นั่นห่างไกลกับเทิงฟ้า แขนขามีไว้สู้ หูมีฟัง ตามีเบิ่ง เห็นเพิ่นเซิงอย่าไปเซิง เดี๋ยวสิย้อนบ่ถูกกลอง ลูกบ่เคยขัดข้อง พ่อและแม่ทั้งสองอีพ่อเอ้ย อาสาเลี้ยง กะเพียรพร่ำทรมาทรกรรม เพิ่นว่าเป็นลูกจ้าง พ่อปันสร้างวาลาคน ชีวิตจนแสนจ น ทุกข์บ่มีเสื่อมพัง ฝาเฮือนดีพอหลีอยู่ ผักอีตู่พูนก่อเหี่ย เก็บใส่อ่อมหน่อไม้นั่นไคบางกว่าบ่ลืม ลูกบ่เคยไกลข้าง สองพระภูมิพ้นเทียน เคยกินพริกกินเกลืออยู่กับพ่อแม่เฒ่า อย่ามาเว้าบายไป ลูกเป็นเชื้อชาติไทยบ่ยอมไปเป็นพราว ขอนอนหนาวไปตามวาง แม่นชีวิตเสียเปล่า ถ้าขาดพ่อแม่สิ้นนั้นทูนได้กะบ่อนดิน คนในเมืองสาวัตถี เขาก็มีเงินล้าน ดูถูกคนจัณฑาล ไกลหน้าบ้านเขากันดา ขอบพระคุณพระบิดาที่หวังดีครั้งนี้ แต่วันนี้วันตากะไปบ่ได้มานานดา อ้างมันอู้ อ้างมันอู้ โอ้ย น้อง